เรียบร้อย โอ้ สุดยอดเลย
มันเปื่อย
เปื่อย
โอ้ย กินโลดจังได๋
มา มา
มีลูกมันมีสองผู้โตอยู่
<laughs> ลูกอย่าเอามา อันตราย ฮะ เออ เดี๋ยวก็เย็น
อาเตี้ย เอาปลามาแม่ ดำ มากินลาบเป็ดดำ
มา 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 มีหยัง มีแนวกินดีๆ ก็เอามาสมทบกันแน่ อับกินหักหลาย เออ
ผัวหนูเฮ็ดแซ่บกว่านี้อยู่
แม่นบ่
ถ่ายลง
เอ้ย ย่องผัวเจ้าของคัก
เอ้ย ผัวหนูเฮ็ดแซ่บกว่านี้อยู่เด้อ
เอ้ย ผัวเพิ่นเป็นเบาหวาน มีแต่เค็มกับเค็ม
โอ้ย ผัวหนูเฮ็ดแซ่บกว่านี้เติบ มาเด้อดำ เอาเสื้อเสื้อแล้ว
เอาแล้วก็มาดิ เจ้ากินก่อน
เอากินอยู่ ใส่ข้าวคั่วอีก
เอาคั่วใส่หลายอยู่ เพิ่นมุ่นแฮง เพิ่นใส่เครื่องปั่นได้นี่
มีบักนาวเปรี้ยวๆ
แล้วชิมเบิ่งล่ะบ่ เปรี้ยวอยู่บ่
แล้วปั่นละเอียดแฮง โอเค จักหน่อย
ครับ ครับ
โอ้ มีมะระขี้นกพร้อมเด้ นกก็นกปากหังเลย มันใหญ่ปานใด
ได้ละ เสียสิทธิ์บ่มากินลาบเป็ด
โอ้ย ลุกแล้วมันยังบ่ดิ
มาแม่แล้ว
บ่ได้ไปเอิ้นเซ็กซิสเนาะ
โจ้ย
ว้าย มากินลาบเป็ดแล้วเว้ย เอาแซง เอามาเด้อ มา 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 กินลาบเป็ด
โอ้ย เสียสิทธิ์น่ะ
มาเด้อ มาเด้อ
บ่ได้ไปเอิ้นเซ็กซิสงามใสมาเนาะ
เออ ไปติล่ะ
โอ้ย มาไปส่งยาก
ไปแล้วมา ใส่แล้วเจมส์ มาแล้วเจมส์ โอ้
อยากมา
เอาลงหม้อคนใหม่โลด
เฮ็ดเดี๋ยวมา
มันเป็นอีหยัง
โอ้ย เพิ่นเมาเหล้า เพิ่นลิ้นแข็ซะแล้ว บ่ฮู้รสชาติตินี่
เอามา เอามาเนี่ย
ซิม แซ่บอะ
ซิม
เลือดเนี่ย
บ่ก่อนนั่นแหละของมัน เริ่มคือว่า เนี่ย เอิ้นไปกินเนี่ย จ้อยหนวด จานบักใหญ่ๆ เกลี้ยงเบิด
บ่ถูกเอิ้นหน่อยเป็นไง เอามาเคิ่งโล กินสามคนก็บ่ สี่คน
เอามาแม่เลยอะ
เออ เขาอิ่ม
โอ้ย
ออกมา ออกมา เอ้า เอามาซิมเบิ่ง
เอามาย่าง
ฟัง
บ่ พอแล้ว
บ่มาได้บ่ บอกเลยก็ได้
โอ้ย กินทันนำหมู่ว่าอีดำทันล้างหน้าอยู่
เอามาทางพี้แหละ
ยัง ยัง
มันใส่เลือด
มันคือพักผ่อนอยู่ มันคือพักผ่อนอยู่ คนมา
โอ้
โอ้ ไม่จานเนาะ ว่าถอนตัวนี้ไหม เอาแล้วครัวอีกบ่
เอา
ว่าได้บ่ กินเบียร์ตอนนั้นฟองฟูๆ ได้ไหม ฟู
บอกได้เลยว่าโคตรเค็ม
เปลี่ยนรสชาติใหม่
บอกได้เลยว่าโคตรเค็ม
เออ
ไม่ได้เค็มธรรมดา มันมา
มา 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 มาไม่ใช่จุ๊บ
โคตรเค็ม
เอาเจ้าได้บาดนี่ อย่ามาปฏิเสธข่อยเด้ กินข้าว กินข้าว คนสวยคนนี้ คนแป้เด้อ สะใภ้คนแป้เด้อครับนี่ ลูกไผ่คนแป้เด้อครับ เหงาตายบ่เฮ้ย กินข้าวกับพี่กับน้อง มีแต่อ้ายชายพี่น้อง อ้ายเอื้อย กินข้าวกับตระกูลฟองศรี
แบบเค็ม
อิ่ม บ่ขม
ใส่งานมาโดนมันดำ ความรู้สึกมันเลยเปลี่ยน
60 แล้วบอกเอาป่องนะ
ใกล้แล้ว
ฮะ เออ ใช้มาเกือบ 60 ปีละล่ะ
ใส่มาโดนนะ ก็เหมือนขมบ่ขมบ่ฮู้นะ ขนาดขม เพราะว่าขมแปรตายกินกับมันยังพอปานใด
มา ยกลงมาไม่ถูก
ยกเดี๋ยวเนาะ โอ้ย หนูตั้งหน้าได้อยู่บ่
ฟ้าวกินข้าวเด้อ บ่เสียสาย เสียสายเด้อบาด
ดีหลาย ไปที่ด่านอีกเด้ บ่ดีแล้ว
แน่นอนพี่ครับ ไอ้เสกสินคำใสมา
เอากิน
ตื่นหรือยังโม
คือบ่ไปรับเราตอนกิน
ไปครับที่
หัวหนูจะไปส่งเอง
หัวเขาว่าจะเสา
ลูกแม่นมาอยู่ไปแบ่ง
บ่มาบ่ เอามาแต่เก่ายังบ่เสียเป็นลูก
เพิ่นไห้นำอยู่ พาเพิ่นมาโดยต้องมานั่งมอไซค์ทางหน้า ไห้นำ อย่างมา พอเอาเรื่องบ่อยากลงไห้ หัวเอามานำเนี่ยให้มาเล่น นึกว่าเพิ่นสิมาไว
เออ ดีไหมของฟัง
หลานก็อยากมาเล่นนำกัน
เอาละแม่
ถึงว่าลุง
เอาอยู่บ่
โอ้ย บ่
โอ้ ใครเนี่ย
ว่าแบบกินข้าว กินข้าวอิ่มนอนอยู่เช้า
เอาสิว่ากินข้าวอิ่มยังบ่ได้ ว่าไปอีกเด้อบาด
นี่แหละ
ขนาดหนูเตรียมการตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนี่ เอาหลี โอ้ 6 โมงเช้าหนูเตรียมการเลย
เดี๋ยวยามคืนนอนคืนวางแผนไปแล้ว
6 โมงเช้าเลยนี่หนูเตรียมการเลย
ของเขาไหนเนี่ย มา มา
ไปเขาสิ
เอาไปด่ากิน
เออ
ไม่ไหวแล้ว ก็คือได้มันแขน โอ้ย ลูกพระคำอยู่คือสีเฮือนไม่อยู่สิให้แขนลงมาเหมือนกัน
ว้าย ขอโทษนะครับ
ไม่เที่ยวเสือ
ยิงบ่เข้า แทงบ่เข้า บ่เข้าไปเลย
เอาไปด่าแค่ช้างไม่เที่ยวเสือ
เข้าไปเขา
เจ้าหมารถเหยียบบุญนั่นแม่นบ่
โอ้ย ข่อยเขียดหมู
กูหมาไว้กระบาดบ่ได้
สามโตมื้อนั้นเอา ฆ่ากับเจ้าเนาะ ยามมื้อเช้าบักโจ้ฆ่ากับช่างเตี้ย กลับมา มาฆ่ากับทีมงานนี่ เออ เช้ามาบักโถละหมูมา 1,500 โว้ ตัวใหญ่ของมันเว้ย ซ้ำกระติกแล้ว 1,500
ครับ หมูขาว หมู 1,100 ว่านี่ก็ใหญ่เลย
ซ้ำกระติกนี่ 1,500
นี่ซ้ำกระติบเขานี่ โอ้
โอ้ย มันน้อยโพด เออ แต่พอซื้อได้ 1,100 พอซื้อ
รสชาติ
1,100
เออ
กูเห็นว่า
อันนี้รสชาติหนู เอ้ย
เอาหยัง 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 เพิ่นถามเอาหยัง
เอานำหัวหน้าเพิ่นบ่ล่ะ
เออ นำหัวหน้าเพิ่นแล้ว ได้เหลือหลายเลย
ออกลูกบ้านนี่ เป็นว่าลูกลุกไปนอนตากแดดเพื่อนโทรหา
แก้วมัน
แม่มา
แม่เอิ้นพี่อาเจมมากินนำ ยังลาบเป็ดลาบไก่ ให้ลาวมากินนำกันเลย
ลาบเป็ดได้
โอ้ย มื้อนี้ดีใจแฮง พระบิดาเพิ่นได้มากินนำ โอ้ย
คุณนี่ก็มักนะ
เพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่อย่างหล่อเลยเด้
บ่ได้กินข้าวแลงตำ บ่ได้กินข้าวแลงตำหวานเลยครับ แต่สิว่าสันว่าสีเลย
อันนี้เขาจัดลาบเป็ดให้ เป็ดกาบ้าน เป็ดเทศบ้านเฮา โอ้ อย่างแซ่บเลย
ไปอ่อนเลยแล้ว
แซ่บแซ่บ หัวหน้าสด
ปลามักน้ำบ่ ต้องเอาไปผมเลย
ยก ยกท่าน ยกท่าน
ลุงรักเนี่ยบ่มาเลย
โทรหาเราบ่
เว้ย บอกเพิ่นเนี่ย เออ ไปเห็นเมียเพิ่นย่างนำเพิ่น ตาขวางอยู่ เรียบร้อยแล้ว
วัดไปฮอดไสแน่
ยก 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 ยก
เออ
ไปฮอดสนามคนออกมา
น้ำไปเทถิ่มบักหลาย มีจบยามแม่เพิ่นเทถิ่มบักหลายหนึ่ง
เออ เดี๋ยวหนูกินเอง
เอ้ย มันเจอเพชรบูรณ์บ้านเฮานี่นะ
แท้ของแท้
กินแล้วเจ้าฮากซะก่อน
บ่แม่น
สแต็กก่อนหนูจะ
โอ้ย คือลิ้นข่อยฮากทั้งนั้นเนี่ย โอ้
เฮ็ดก็บ่เหลือ
เข้าทางเนาะ
หนูกินแล้วเด้อ
เอา หรือว่าไปตัดใหม่
ว้าว ไผ่ เอาแล้วบางหันนี่ นี่ เสือลายงาม เสือลายงามนี่
เหมือนนี่
ก็เจ็ดขึ้นสิแม่นคนบ้านนอก ขอหรอกแหม เฮ็ดแล้ว
เสือลายงามนี่มันต้องเอานำกันเลย
คือว่า ของเนี่ย
เออ
เฮามาเฮือนเพิ่น เฮามาเฮือนเพิ่นเฮาก็ต้องทำตัวให้ดีเด้
เออ กินคู่อย่าง
เอาลิ้นเบียร์กินเฮาอย่าไปกินเบิด
กินเบิดคู่อย่างโลด
เออ เฮาต้องเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นสิไปส่งเฮาดอก
เดี๋ยวจะถามว่าแข้วอีหยังอยู่
เสือ เสือ เสือจ้ะ
เสืออีหยัง
เสือหิว
หน่อยนะ โอ้ย หลายมื้อช่วง
เออ เล่นกันแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้มันหลายมื้อแล้ว
เสืออีหยังอยู่หั่นน่ะ
เสือหิว เพราะว่าช่วงนี้มันหลายมื้อนะ
ว้าย
ไม่แข้วมาบ่
บ่จัก
พอมันหิวมันตาย มันได้ตาย
บ้า ผัวหนูแข้วอีหลีได้ แข้วจบเจือได้
เบิ่งแข้วเพิ่น แข้วเสือหิวว่าซั่น
อย่าเอาไปแขวนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปแขวนนะมัน เอาไปแขวนนะมันหิว
เปลืองกับบ่
เออ
บ่แม่นแข้วปลอมจังซี่เด้อ ผัวหนูนะแข้วของแท้
บ่
โอ้ ไปแล้วบุญศรี
แข้วไผ แข้วเราหรือแข้วไผ
แข้วหนู
แข้วไม่จบ โอ้ย
บ่ แข้วอีหลี
บ่ย่านดอกเว้ย เวลาร้อยเฮ็ดตอนไหนวะ
ยายหนูอุ้ม
ร้อยเฮ็ดตอนไหน
ยายหนูเมายังวะ
ร้อยเฮ็ดตอนไหนก็ได้แข้ววะ ตอนหลับเลยวะ โอ้ย เดี๋ยว
แข้วอันนี้ แข้วบ่ปลอมจังซี่บ่มีได้ ผัวหนูแข้วของแท้ แข้วเมีย
แข้วเมีย เฮ้ย บ่ย่าน
แข้วของแท้อันนี้
โอ้ย มันแดงๆ เนี่ย
เวลาบอกสูตรนี้เราออก
กลัวเนี่ย กลัวนี่ล่ะครับ
เฮ้ย เฮ็ดตัว
หนู
เดี๋ยวมาแล้ว
มันอยู่หั่น
ว่ามันหิวโดนแล้ว
ตามันน่ะมันโคตรมันเลยแซ่บ เจ้าบ่กินตา
บ่ บ่กินบ่
โอ้ย ตา
มึงเห็นนะเด้
เอาโลด ตาแซ่บ ตาแซ่บแล้ว ตาเป็ดตาไก่นี่
โอ้ย
แซ่บเลย
มันเป็นแต่ละก่อนนะ
เออ
ลุง เหล้าเบิด มาที่นี่ตายบ่
ฮะ เหล้าเบิดแล้วบ่
สบาย
โอ้
ยังแตก
ตาแซ่บๆ เลย
ตาเป็ดแตก เฮ็ดยาก
หนูตั้งหลักตั้ง 6 โมงเช้า
เออ
เอาเงินสดไว้ ดอกของมา อยู่หม่องไหน
สั่งก็ปล่อยเงินกู้ด้วยเนาะ
โอ้ย มันได้เหล้ากันเดียวพุ่นนี่
มันได้สิ้นเดือน บัดเงินเดือนเมียออกว่า ไปจ่ายค่าน้ำปลาเด้อซั่นเนาะ
ตามนั้น
บอกแล้ว
มันเป็นธุรกิจ มันเป็นธุรกิจย่อม
แม่น
น้ำปลานั่นมีแต่ 120 เลยน้ำปลา
จักบ่ เจ้านั่นสิเสียเปรียบมันกันเนี่ย
เออ แม่น
เจ้าออก 100 นะ มันเจ้าจักบ่มันเฮ็ดจังได๋ เอาเงินสดไว้ มันเอามา
มันเป็นธุรกิจย่อมๆ
โอ้ย
บางก็บอกร้านค้าเขาว่าทันได้พร้อม แม่น จั่งเอา จั่งเอาเด้อ
ผัวหนูบอกมาทีนี้นะ
ว่าไง
ผัวหนูบ่ได้เซ็นเด้อ
เออ
ผัวหนูจ่ายให้เด้อ
ผัวเจ้าโง่
เออ
มันโง่แต่กับเมียมัน
เออ เห็นบ่ เป็นโง่ให้เด็กปั๊ม เห็นบ่ผัวเจ้านั่น
โอ้ เด็กปั๊มมันซื่อมันใหญ่เด้อเด็กปั๊ม
โอ้ย
อันนี้ใจเย็นขายแล้ว
โง่ให้เด็กปั๊มผัวเจ้านั่น
โง่แต่เด็กปั๊มแล้วผัวรู้แล้ว
เด็กปั๊ม หัวบ่ได้เด็กปั๊ม
โอ้ย อันตรายเนี่ย บ่จักไม่จบ
ว่า
บ่จัก
สำหรับมื้อนี้ก็เบิดเวลา พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง สงกรานต์ปีใหม่ไทยได้กินเหล้ากินข้าวกินน้ำกับพี่กับน้อง ได้ชุมนุมกันคุยกันม่วนเฮฮา ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ